ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา
โคจิกำลังมา
โอเค
แป๊บนะครับ
ได้เลยครับ
มาในซึ้งซึ้ง
มาน้ำตาไหลเลย
ไม่
ใช่
พยายามอั้นแล้วเลยโคจิ
เนี่ยจะ
ไม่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 แล้ว
แต่น้ำตาน้ำตามานะ
น้ำตามาอีกเปล่า
ประกายไฟไว้ใช่อย่าบิวอย่าบิว
โทษครับ
มาช้านะมาช้านะ
ความบินช้า
บินช้า
อ่าเริ่มได้เลยค่ะว้าว
เริ่มเลย
ครับ
เริ่มเลย
ครับ
เลย
ก่อนนะแป๊บนึงไหมของใครอ่ะ
เอามาที่ใหม่
เธอจิ้มให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงรอไม้ไม้นึงแป๊บนึง
ต้องพูดอย่างนี้นะพูดเรียงไปเรื่อย
ทุกอันเลยต้องดูทุกอันอ่ะ
ใช่ใช่
ทำตามจริง
พูดไทยนะพูดไทย
พูดไทยเหรอ
ๆพูดไทย
เอาความรู้สึกของแต่ละคนเลยครับหลังจากที่ตัวอย่างแรกออกมาแล้วอามาร์ทก่อนก็ได้ลูก
ผมเริ่มที่ผมเลย
เริ่มที่ผมดีกว่าเริ่มที่ผมดีกว่าให้ให้ให้เขาเป็นปีกคนสุดท้าย
ค่อยมาทีหลังอ่ะ
คือผมรู้สึกว่าเกินคาด เพราะว่าจริงตอนที่เราถ่ายทำกันเนี่ยเราจะก็มีบ้างที่แบบได้ไปดูหลังมอนิเตอร์ แต่ว่าเราจะไม่แบบไม่ได้ดูทุกซีนอะไรเงี้ยแต่พอพอมาเห็นตอน trailer เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเรามันมันเกินคาดกว่าที่เราคาดคิดไว้แบบภาพสวยเนื้อเรื่องแบบมาตัดต่อแล้วแบบดีแล้วแบบว่าเคมีของเขาสองคนน่ะผมถือว่ามันเป็น masterpiece ของเรื่องนี้นะคือเขาบอกดูแล้วแบบน่าน่าสนใจอยากดูต่ออะไรเงี้ยครับ
ของฟลุ้คก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจแทนแบบเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับซึ่งปกติเวลาถ่ายทำเนี่ยฟลุ้คจะไม่ไม่ค่อยได้ไปดูแบบหน้ามอนิเตอร์ว่าตัวเองถ่ายแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมารอลุ้นดูพร้อมกับทุกๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยพอมาเห็นภาพเห็น post production การทำสีการตัดต่อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันมากๆครับ
อ่ะบอสเราบอสบอสมา
โอเคครับผมสวัสดีครับผมชื่อโคจิมุไกครับผมก็เหมือนกันครับ
สั้นไปสั้น
ไปภาษาไทยใช่ไหมโอเค
ญี่ปุ่นได้ไหมนี่
ญี่ปุ่นก็ได้ไหม
ญี่ปุ่นก็ได้
ได้ไหมได้นะขอโทษนะครับผมเหนื่อยแล้วครับ
เข้าใจเข้าใจ
まあさっきの感想やね。さっきティーザー映像を見て、あのとてもドラマが見たくなったし、まあたくさんスタッフさんと演者の皆さんと協力したドラマだから、まあ、たくさんの人に見てもらいたいし、まず自分が一番見たい気持ちがいっぱいだし、なんか撮影期間は短なんか結構前やったんですけど、なんかたくさんの思い出が溢れ出てきて、またなんか皆さんと仕事したいなっていう気持ちにもなりました。
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือดู trailer เสร็จ ผมนี่แหละอยากดูอยากดูเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนดู trailer แล้วก็อยากจะดูเต็มๆเหมือนผม และที่สำคัญคือด้วยความที่ตอนถ่ายทำมันอาจจะผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งแต่พอดู trailer เสร็จแล้วสิ่งที่รู้สึกคือแบบความทรงจำดีๆหลาย ๆ อย่าง มันหวนกลับมาอีกทีหนึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยความทรงจำดีๆมันเยอะมากอยากดู ก็หวังว่าทุกคนจะชอบละคร
ครับครับมานะฮะเมื่อกี้ของน้ำตานะครับ
ครับเอ่อตอนแรกก็พยายามอั้นแล้วฮะแต่ว่าจริงๆมันมันเกิดจากว่าแบบตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มาเราแบบผมนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนโดยเฉพาะโคจิเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากมีทั้งแบบความเหนื่อยความความหนักในการถ่ายทำแล้วก็ความยากในการถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอพอเราเห็นตัวอย่างมันออกมาแล้วมันมันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างเต็มทีแล้ว ใกล้วันฉายแล้วผมก็ยิ่งแบบ ไม่รู้ความรู้สึกทุกอย่างมันมันออกมา
มันตื้นตันตื้นตัน
ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วพยายามอั้นอยู่พักหนึ่งจนโคจิ
เอามาบัง
มาจะมาซับให้เนี่ยแหละก็เลย
เลย
เลยนั่นแหละฮะเป็นแต่ว่านั่นแหละครับขอบคุณขอบคุณ feedback ตั้งแต่ในโรงนะรวมไปถึง feedback ในในโซเชียลตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็รอติดตามตอน Dating Game ตอน on air
ครับ
ไม่เป็นไรครับอย่างโคจิก็หลายคนก็ชื่นชมว่าวันนี้ก็คือพูดไทยแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วพูดชัดกว่าเดิมมาก
ขอบคุณครับ
えーとですね、今日ほとんどタイ語で
ใช่ครับ
あの
ใช่
挑んでいただきました。
ผมคิดว่าผมเอ่อผู้ชายあのพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะแล้วก็ออกแล้วก็พูดภาษาไทยเยอะผมก็ตกใจอยู่
ตกใจเหมือนกันนะคะ自分でもびっくり
ใช่ครับ
จริงๆช่วง
ตกใจ
ช่วงถ่ายทำคล่องกว่านี้นะเพราะว่าเขาต้องพูดไทยทั้งวัน
เออ
ตอนตอนถ่ายคล่องมาก
撮影
ใช่
ですね。はい。
อ่ะอยากให้ทุกคนแอบ spoil ฉากที่แบบว่าทุกคนต้องห้ามพลาดของเรื่องนี้หน่อยแบบนิดนึงแต่ละคนแบบมีฉากไหนที่ต้องขายหน่อยอันนี้พูดได้
い言えるところまででいいんですが、絶対見てほしいシーンもしあれば。
อืม
จริงๆ ในใน trailer ก็พอมี spoil บ้างๆ ที่แบบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของแบบของผมกับกับตัวฟลุ๊กเลยที่อาจจะแบบมีการแบบต้องไปจีบ แต่ทำไมถึงต้องไปจีบ อันเนี้ยรอติดตามแล้วกันว่าเออมันคืออะไรทำไมถึงต้องไปจีบอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันมัน dating game ครับไอเรื่องเนื้อเรื่องเราคล้ายๆเกมเลยมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในทุกๆ อี พี คือแบบทุกๆ อี พี มันมีมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่
มีภารกิจ
รับรองว่าไม่ซ้ำกันอะ feeling ต่างแน่นอนแล้วก็ แต่ว่าถ้าชอบสุดของผมอะใบให้แล้วกันเต็นท์
อุ้ย
เต็นท์นะ
อุ้ย
อ่ะจบเลยครับเต็นท์
หนึ่ง keyword
อุ้ยอุ้ยแล้วของเราอ่ะของเราอ่ะของเราดิของเราดิ
อะไรอ่ะ
เรามี keyword ไหม
ฟ้าผ่า
อุ้ยอุ้ย
ฟ้าผ่าไง
อ๋อ
ฟ้าผ่า
โอเคโอเค
บอสนะบอสโคจิ
บอสก็เต็นท์เหมือนกันนะ
เอ้
ซีนดีมากอ่ะ
テントと雷 オーケー
ใช่ดีมากอยากดู
อยากดู
ดีเนาะ
ดีดีแต่เมื่อกี้ที่ออกมาก็มี love scene ค่อนข้างจะแบบดุหนักอยู่นะ love scene นะเรื่องนี้
ラブシーン結構ありましたね
เมื่อกี้ยังไม่เห็น
เมื่อกี้ยังไม่
まだないまだない
เมื่อกี้รู้สึกว่าเยอะแล้วเหรอครับ
ฟินอยู่อุ้ย
ยังมีเยอะนะพี่
มีเยอะมีเยอะ
เมื่อกี้มันเหมือนเป็น feel แค่ moment เฉยๆป่ะเป็น moment เฉย
本当に
เออ
ラブシーンももちろんなんですけど、その体のラブシーンもそうだけど、心の
ラブシ
ーンも重要なポイントかな。
เขาบอกว่า love scene ด้วยร่างกายโอเคมันก็ตื่นเต้นแต่อยากให้โฟกัส love scene ด้วยหัวใจ
เออ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่ะแต่ความรู้สึกแต่ละคนใกล้แล้วใกล้เป็นรูปร่างแล้วสิบสี่นี้แล้วอ่ะฝากแต่ละคนฝากเลยครับความรู้สึกที่ใกล้แล้ว
最後に一言ですね。もう
รอเลยรอเลย
放送ということで
ฟลุกเลย
ก็จริง ๆ คือพลาดไม่ได้เลยนะครับ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ ต้องรับชมพร้อมกันนะครับผม อี พี แรกนะครับ
เออ
สนุกแน่นอน
ที่ไหนทางช่องไหน
ทางช่อง Workpoint ครับผม
เออ
อ่ะมีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
ครับ
อ่าคนญี่ปุ่นก็ดูได้นะครับดูเลมินอลนะครับดูหมดเลย
เออ
ใช่
เออ
แต่มันเอาตังค์มั้ง
เฮ้ยไปไป
คิดว่านะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
เซนเซอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
ว่ามันสนุกดีนะ
ครับนั่นแหละครับจริงๆเราทุกคนก็แบบใส่แสดงเรื่องนี้ด้วยความรักจริงๆทุกคนทำด้วยความรัก แล้วก็เนื้อเรื่องมันเต็มไปด้วยความรักแรงบันดาลใจความรู้สึกดีๆ ที่จะแบบผลักเราไปข้างหน้าครับคือระหว่างที่ผมเล่น ผมก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมตัวละครเหมือนกันมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องมันมันบันดาลใจผมมาให้ผมแบบมีพลังในการใช้ชีวิตเหมือนกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้เอ่อทุกตัวละครเป็นกำลังใจให้ความรักที่จะเกิดขึ้นในเรื่องครับ แล้วก็มารับพลังดีๆ ความรักดีๆ จาก Dating Game กันทุกคนนะครับ
เย้ขอบคุณครับ
แล้วเรียบร้อยแล้วประมาณนี้สั้นๆ finish finish finish
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
take take photo please ถ่ายรูปครับเอาลืมไปผู้ฟังไทยได้หนึ่งสองโอเคจ้า
ทางนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ทางนี้หนึ่งสองสามค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะค่ะค่ะตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
向井さんこちらもテレビ朝日です。
テレビ朝日。
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ได้
ครับ
ต่อไปขอกล้องนี้นะคะมือถือข้างล่างนะคะ
ครับ
หนึ่งสองขอบคุณค่ะขออันนี้ต่อนะคะนี่นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะกล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะทางไหนเรียกนะคะต่อไปขอวิดีโอข้างหลังเลยค่ะกล้องวิดีโอข้างหลังเลย
ทำท่าดิทำท่าดิเออ เออ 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 เออ
มาแล้ว
ทางไหน
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ
ครับ
นะคะหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามโอเคโอเค
ผมชอบหมูมากเลยเมื่อกี้
วิดีโอทางนี้หน่อยนะคะ
วิดีโอทางนี้ครับ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอ
สวัสดีครับ
ขอวิดีโอฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
สักครู่นะคะ
โอเคไหม
เดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วยแบบนึงนะคะ
ลองลองทำเลยนะ
เรียกเลยลูกฝั่งนู้นค่ะขวา
เดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วยนะคะ
ได้ครับผมภาพนิ่งบอกให้นิ่ง
ทำนิ่มนะ
เดี๋ยวขอวิดีโอแล้วก็ bye bye รูปเล่นนิดนึงนะครับ
ครับ
ได้ค่ะสามสองหนึ่งค่ะ
บ๊ายบายลูกเล่น
bye bye
แล้วขอตรงกลางกล้องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
นี่นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยทุกคนครับพักผ่อนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
Thank you ครับ
ใช่
มาถ่าย